ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง FC พี่เนเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมไหมครับ สอนทำอะไรนู่นนี่นั่นอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนทำแบบระเบิดผ่านประตูวาร์ปได้นะ เฮ้ย มาเดี๋ยวก็มีโฆษณาเลยแฮะ แปลกจัง ไปไปดูดิเนาะโอเคมาแล้วขั้นแรกเลยนั่นก็คือ เดี๋ยวขอทุบตรงนี้ก่อน ทำผิดทำผิด ขั้นแรกเลยก็คือวางเป็นอันเนี้ยที่กดอะก็อันนี้ลงไป อันนี้ไม่แบบนี้เลยให้เป็นมุมฉากแบบนี้อันนี้ไม่ต้องละให้เป็นมุมฉากแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นอันนี้เข้าไปเลยนะเซียนใส่ไปเลยสี่อันนะครับผมแล้วก็จุดตรงนี้ก็แล้วก็ใส่นี่เหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนะใช่ป่าวะอ๋อรู้ละแล้วก็ประมาณนี้นะแล้วก็ตรงนี้ออกไปอันนี้แค่2อันก็พอแต่ว่ามันต้องวางแบบนี้นะประมาณนี้แล้วก็วางแบบนี้แล้วก็วางอันนี้ลงไปเลยแล้วก็อันวางพิสตันนั่นเองนะครับเอาให้สุดเลยนะเราลองเชื่อมต่อกันเชื่อมต่อไม่ได้เฉยเลยครับผมแบบนี้แหละแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยประมาณนี้เลยแล้วก็ปิดก่อนนะมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองอุ้ยอย่าวะอย่าวะอุ้ยเกือบแล้วไงแล้วเราก็วางพิสตันลงไปเลยนะจ๊ะแบบนี้ ทำไงดีวะเนี่ย แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ ไม่ได้วางแบบนี้สิ เอาวันนี้ แบบนี้เลยนะ เพื่อให้มันดันเข้าไปนู่นเลย ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ แบบนี้ เวลาที่ว่าให้มันจะระเบิดออกไปนู่นเลยนะ สิ่งที่สำคัญเลยนะก็คือระเบิด TNT นั่นเอง วางไว้แล้วก็ฉับ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ไปดูดิ โอ้ เอาไหนบอกว่ามันไม่วางไง ไหนบอกว่ามันไม่ระเบิด โอ้พระเจ้า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปเกาะกลางทะเลก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปบ้าน อันนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปบ้าน NPC เลยนะ จมน้ำไป ไปกัน บูบูบู เจอหมู่บ้าน NPC แล้ว เจอหมู่บ้าน NPC แล้วครับผม แมปเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ดีอยู่เหมือนกันนะครับ โห ดูดิ พวก NPC เริ่มออกทำงานละ เราว่านะ เราจะไปเก็บเกี่ยวข้าวแบบนี้ โอเค ขอไปอยู่ในบ้านไหนดีเนี่ย ขออยู่ในบ้านนี้ก็แล้วกัน ไป ออกไป ปิดประตูไว้เลยไม่ให้เข้ามา โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้พร้อมเตียงนอนแล้วกัน โอเค ทุกคนวาร์ปไปกัน วาร์ปไปหาที่สู่พื้นโลกนะ เราว่านะไม่ต้องเอาเตียงหรอก เตียงหายาก ไป วาร์ปไป survival กัน โอ้ย นี่ฉันมา survival แล้วเหรอเนี่ย อุ๊ย ว้าว ยืนเกราะด้วย ลืมดู ซื้อไม้มาแล้ว โอ้ ชุดเกราะก็สวยเหมือนกันนี่ แต่ก็กันเลยไม่มาหาแบบ ไปทุกคน ไปเอาอาหารก่อนนะ เอามาทั้งแถบเลย เผื่อหิวเดี๋ยวไปทำอะไรกิน เอาแถบนี้ก่อนแล้วกันกลัวมันตกน้ำโอ้ยนั่นไง ลงไปหนึ่ง ได้มาแล้วกลับบ้านกันบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย เผาของกินก่อนที่เผาไม่ได้อะต้องมีไม้ด้วย เฮ้ย ตามสบาย ดีนะโหลดแอปหมู่บ้าน NPC มา ไม่งั้นนะหาอะไรไม่ได้เลยด้วย จริงๆได้ของมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ได้ทั้งแอปเปิ้ล ได้ทั้งขนมปังตั้ง3อัน แล้วก็ยังมีข้าวตั้ง2แล้วก็มี มันอีกตั้ง20อันแล้วก็เราก็จะไปทำเฟรนช์ฟรายกินอร่อยอร่อยโอ้โห คิดถึงความอร่อยจัง โอ้ เตียงนอนก็ยังไม่ได้มา แอบไปขุดบ้านอื่นดีกว่า ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัยอ่ะเอ้ยเอ้ยนายเข้าบ้านฉันทำไม นายอย่าเข้าบ้านฉันสิ แอบไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจับได้ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ แอบขุดมาซะเลย อ่ะ อะไรเนี่ย ว้าว ดีเหมือนกันนะเนี่ย รีบเก็บก่อนรีบเก็บรีบเก็บ มีใครมาเหรอ ไม่มีโอ้เดี๋ยวว่าใครมาแล้วมาเห็นฉันขุดอยู่เนี่ยอุ๊ย มาอ่านหนังสือดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่สิมันจะรู้เรื่องอะไร ขุดต่อ ไม่นะ กระตุกมาก ไป โอ้ ได้มาละ ไปขุดกัน ก่อนอื่นที่เราจะต้องไปขุดนั่นก็คือ ถ่านหิน มา แล้วถ้ำมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนู้นแหละมั้งเฮ้ย เราเห็นม้า เราอยากเลี้ยงม้า ทำยังไงดีอ่ะ อยากได้ม้า อยากได้ม้า ก่อนอื่นต้องทำเตียงก่อนนะครับผม เจอแกะตัวหนึ่ง หนำใจจริงๆ ที่เหลือก็คือม้า ม้าที่ไม่สวยเลย โอ้ได้หนังมันแล้ว มาคราฟเลยปะเนี่ย มาตรงม้าเมื่อกี้ เอามาอยู่ในตรงนี้เนี่ยหนู มานี่เลยนะ ไม่เห็นข้าเดี๋ยวนี้ ได้เนื้อไก่มาแล้ว ฆ่าง่ายจัง ว่าไปก็เราก็หิวอยู่กันนะ เฮ้ย คอมแบ็กอีกอะ เหมือนไหมครับเลย แหละตายเลย เกมอะไรวะเนี่ย มันก็ดี ต้องไปหาหนัง ทุกคนมันบักไปละ โอเคนะ เสียงที่ใช้ก็จะมีประมาณนั้น ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะ โอเค สำหรับวันนี้ ขอไปก่อนแล้วแหละ ต้องไปหาอะไรอีกนะเนี่ย อุ้ย เจอแกะ อุ้ย เดี๋ยว นั่นมันแกะอะไรอะเธอ นั่นมันแกะอะไร ใครรู้ช่วยบอกฉันทีเธอ ทำไมแกะมันดำจัง อ๋อ แกะน้ำตาลเนอะ ทำไมยืนให้ฉันฆ่าเฉยๆแบบนี้ล่ะ นายเวอร์ เราว่าต้องไปขุดไม้ก่อนแล้วแหละ อันนี้มันจะมืดค่ำ ขนแกะก็ได้มาแค่สองอันเองอะ ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวนี้มีไหมนะ ไม่มีเลยฮะ โอเค มันจะขอฆ่าตัวตายได้ไหม เฮ้ย มันไม่มีอะไรอะ เมื่อกี้เห็นแบบว้าว แกะน้อย ฮ่า ฉันได้เตียงมาแล้ว โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูตอนที่เตียงเสร็จเลย โอเค ไม้ไม่มี สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ไม่ต้องพูดมาก บ๊ายบาย